ก็อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมานั่งคุยกันเล่นๆเรื่องของการเดินทางของทุกคนก่อนแล้วกันเนาะสถานการณ์อะไร มันสร้างให้เราต้องเป็นนักแต่งเพลงขึ้นมาครับ
ของพัดเริ่มจากแต่งเป็นของขวัญวันครบรอบให้แฟนเก่าค่ะ
ครับ
<laughs> อยากจะมีของขวัญที่พิเศษสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยเขียนเพลงธันวาคมขึ้นมาค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ รู้สึกว่าพอเขียนได้แล้วก็ยาวเลยอะไรเงี้ยเหรอครับ
อ๋อหลังจากนั้นมันจะมีแบบคาบเกี่ยวกับช่วงที่เพิ่งเริ่มทำวงค่ะ ก็เพิ่งเริ่มทำ Zweed N' Roll เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ทำเพลงหรอกแต่ว่าไป ออดิชั่นเล่นร้านเหล้าค่ะไปออดิชั่นที่เพลย์ยาร์ด แล้วก็ไม่ติดเจ้าของร้านเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยลองทำเพลงดูดิจะได้มีแบบ แนวทางที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีฐานแฟนเพลงที่มากขึ้น แล้วตอนนั้นเราก็ มีเพลงธันวาคมอยู่พอดีค่ะก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่าสนใจเอามาทำไหม ก็เลยได้ออกมาเป็นธันวาคม Zweed N' Roll พอหลังจากนั้นพอทำออกมาแล้วอ่ะแล้ว รู้สึกว่า มีคนชอบเราก็เริ่มแบบเอ้ยมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเอ้ยเราก็ได้ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็เลยแบบเขียนเพลงทำเพลงต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ของพี่จะค่อนข้างต่างจากพี่พัดนะ อย่างพี่พัดทำเป็นของขวัญครบรอบให้แฟนใช่ไหม แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ย พี่อายุ15ครับ แล้วก็มีคนคุยฮะ ช่วงสมัยมัธยมนะ พี่มีคนคุย แล้วเขาเทพี่กลับไปหาแฟนเก่า พี่ก็เลยอยากจะแต่งเพลงสักเพลงด่าเขาครับผม เรื่องมันก็เริ่มตรงนั้นฮะ แล้วเราก็รู้ตัวแล้วว่า เอ้ย แต่งเพลงได้นี่หว่า เราใช้โอกาสตรงนี้แล้วออกไปลองประกวดแต่งเพลงอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็จะแบบ เราจะเดินสายแต่งเพลงประกวดซะเป็นหลักครับ ประมาณนั้นครับผม